สวัสดีค่ะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เราจะมาเว้าถึงวิธีการเปลี่ยนทุ่งนา อ่าเพื่อปลูกปาล์ม เพิ่มรายได้นะคะเฮาเฮ็ดแนวใดนะคะ จากทุ่งนาเป็นหยังเฮาจังเปลี่ยนเป็นสวนปาล์มนะคะ มีที่มาที่ไปแนวใดนะคะสำหรับ อ่าสวนของเฮานี่คือบอกได้เลยว่าพื้นที่ของเฮามีทั้งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็พื้นที่โนนนะคะ ซึ่งเฮาได้แบ่งส่วนหนึ่ง จากที่เป็นทุ่งนามาปลูกปาล์มนะคะ เป็นหยังเฮาจังปลูกปาล์มนั่นก็คือ รายได้ถ้าเฮาจะเฮ็ดไร่นาอย่างเดียวนะคะข้าวมันก็ราคาบ่ดีปานใดนะคะ พี่น้องเฮาก็เลย อ่าหาจุดเปลี่ยนนะคะ เอ๊ะ เฮาเฮ็ดแต่นา ข้าวเฮาก็บ่ค่อยได้ขายนะคะเฮาจะมีรายได้มาจากตรงใดที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวของเฮานี่ ให้ได้รอดนะคะ มีรายได้เสริมขึ้นมาบ่ว่าจะเป็นรายได้รายอ่ารายวันรายเดือนรายปีนะคะ ถ้ารายปีนี่ก็คือข้าวมันก็ได้รายปีแม่นบ่คะพี่น้อง แล้วโดยเฉพาะข้าวของเฮานี่คือพื้นที่ของเฮานี่ดินมันยัง บ่อุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็ได้น้อยแน่ แทบจะบ่ได้ขายเลยนะคะ พี่น้องถ้าขายก็คือได้แค่ค่าเกี่ยวแค่นั้นนะคะ จุดเปลี่ยนของเฮาก็คือเฮาคิดนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าเฮ็ดนานี่คือมันได้แค่รายปี แต่ว่าถ้าปาล์มนี่คือ มันมักอ่าหม้องน้ำซุ่มๆแม่นบ่คะพี่น้องหม้องน้ำซุ่มๆแล้วก็ อ่าเฮาสามารถที่จะตัดผลผลิตของเพิ่นได้นี่คือถ้าแม่นว่าต้นเพิ่นสมบูรณ์ต้นเพิ่นใหญ่แล้วนี่คือ จากที่เฮาศึกษาจากคนที่ปลูกมาก่อนนะคะ ประมาณอ่าสองอาทิตย์นะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นสองอาทิตย์ได้ตัดเทื่อนึงนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า เออเฮาแบ่งในส่วนของไร่นานี่มาปลูกปาล์มดีกว่านะคะ เพื่อที่จะเบิ่งว่าอ่ารายได้จากการขายข้าวเปลี่ยนมาเป็นขายปาล์มอันใดมันจะคุ้มกว่ากันนะคะ ก็เลยเป็นที่มา ให้เฮาโละนะคะ โละแปลงนาเปลี่ยนมาเป็นสวนปาล์มนะคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ อ่าจากทุ่งนัวทุ่งนาเปลี่ยนมาเป็นสวนปาล์มมันเป็นแนวใดนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องก็เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ที่เฮาปลูกปาล์มที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นที่เก่าไร่นาเก่าเด้อพี่น้องเด้อไร่นาเก่าที่เฮาเฮ็ดอ่าเฮ็ดนามาแต่พ่อแต่แม่พุ่นล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดนามาเป็นสิบสิบปี หลังจากที่เฮาเฮ็ดนาพ่ออ่าพ่อแม่เฮาเฒ่าแล้วนะคะ พี่น้องก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เฮาได้กลับมาอยู่บ้านเนาะซึ่งเฮาก็เลยมองเบิ่งอีกมุมนึงนะคะว่าการที่เฮาเฮ็ดนานี่ อ่ารายได้จากการเฮ็ดนานี่ก็เป็นรายได้ปีแล้วก็พื้นที่นาของเฮานี่คือข้าวบ่งามว่าซั่นซะค่ะพี่น้องก็ได้แค่ค่าเกี่ยวนะคะเฮาก็เลยมามองว่ามันมีพืช ชนิดใดแน่ที่สามารถปลูกในทุ่งนาได้นะคะเฮาก็เลยมาเนี่ยค่ะพี่น้อง อ่า ได้โตสวนปาล์มนี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นปาล์มนี่คือพื้นที่ของเฮานี่คือพื้นที่ จะเอิ้นว่ารับน้ำบ่คะพี่น้องพื้นที่รับน้ำนี่คือเป็นหน้าทางน้ำไหมค่ะ เนี่ยพื้นที่ตรงตรงสวนนี่ก็คือน้ำจาก สวนอื่นแล้วก็น้ำจากภูเขานะคะจะไหลไหลมาเข้าสวนสวนนี่เลยว่าซั่นซะค่ะพี่น้องช่วงหน้าฝนฝนเร่งๆนี่คือจะไหลผ่านสวนเลยนะคะ แต่ว่าก็มีจุดบกพร่องอยู่เดี๋ยวเราจังไปเว้ากันว่าจุดบกพร่องในส่วนของสวนนี่มันเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเว้าถึงจุดเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนแปลงนามาเป็นสวนปาล์มที่มาที่ไปเราได้เว้าให้ฟังแล้วคราวนี้เราเริ่มเฮ็ดสวนปาล์มปลูกปาล์มนี่คือณตอนที่เราปลูกนะคะพี่น้องคันแท่นาเราบ่ทันได้เอาออกเลยนะคะเนี่ยจะจะจะเห็นว่าตรงอ่าตรงนั้นมันจะเป็นคันแท่นาน่ะก็คือทงนานะคะพี่น้องทงนาส่วนที่เราบ่ทันได้ปลูกปาล์มนะคะซึ่งเราก็เอาไว้อ่าเฮ็ด นากินข้าวว่าซั่นซะค่ะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ไฮ่นาที่มันขันแต่ละไฮ่นะคะพี่น้องเฮาก็บ่ทันได้เอาออกนะคะเนื่องจากว่าเอื้อยเพิ่นก็ อ่าอยากเอาไว้นะคะอยากเอาไว้เนาะพอเอาไว้แล้วมันก็เจอปัญหาว่าน้ำมันขังแล้วก็เฮ็ดให้ปาล์มของเฮานี่ เหลืองนะคะ เฮาก็เลยได้โละออกอีกนะคะพี่น้องก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เฮา อ่า เป็นประสบการณ์ที่เฮาได้เฮ็ดสวนปาล์มนะคะว่า เนี่ยค่ะ จากโละทงนามาเป็นสวนปาล์มก็ถือได้ว่าเปรียบเทียบกันนะคะผลผลิตในการที่เฮาได้ขายปาล์มน้ำมันกับข้าวนี่ ถือว่า อ่าเฮ็ดนาสิบปี ก็ยังบ่สู้เฮ็ดปาล์มปีเดียวนะคะอันนี้บอกได้เลยนะคะจากประสบการณ์ของเฮาเนี่ยค่ะเพราะว่าปาล์มนี่ถ้าเพิ่นได้ผลผลิตนี่คือสามปีขึ้นมาเพิ่นก็เริ่มที่จะมีผลผลิตให้เฮาได้ตัดขายแล้ว ถ้าปาล์มอยู่ในระยะอ่ากิโลกรัมละสามบาทนะคะบ่ต่ำกว่านั้นคิดว่าเกษตรกรของเฮานี่อยู่ได้ แล้วก็ เฮ็ดได้ดีสำหรับพื้นที่ของเฮาความรู้สึกของเฮาเองนะคะพี่น้อง อ่าได้ดีกว่านานะคะ เว้าง่ายเลยว่าเฮ็ดนาสำหรับนาของเฮานี่คือเฮ็ดนาสิบปีก็บ่ส่ำอ่าเฮ็ดสวนปาล์มปีเดียวนะคะข้อดีของการเฮ็ดสวนปาล์มนี่มันก็ หนึ่งก็คือฝนตกฟ้าฮ้อง เฮาก็หยุดได้ มื้ออื่นมาฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องเฮาก็มาตัดปาล์มได้แต่ถ้าเปรียบเทียบยางพารานี่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องถ้าเฮากรีดแล้วฝนตกมานี่คือเฮาเอาบ่ทันก็คือเรียบร้อยเลยค่ะแต่ว่าปาล์มนี่คือ เฮารอการรอคอยได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่เดี๋ยวมื้อหลังเฮาจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะแต่ว่าตรงจุดนี้คือ นี่ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนนะคะพืชเศรษฐกิจที่ น่ามองบ่อยากให้มองข้ามนะคะคือถ้าเฮาเฮ็ดหยังนี่คือเฮาจะเฮ็ดเป็น อ่าบ่แม่นพืชช่วงเชิงเดียวนะคะพี่น้องเฮามองแล้วว่าปาล์มนี่คือสองอาทิตย์สำหรับปาล์มของเฮานี่คือสองอาทิตย์เฮาได้ตัดเทื่อนึงนะคะ ได้ตัดเทื่อนึงการรายได้สำหรับสวนนี่ล่าสุดนะคะพี่น้อง ล่าสุดที่เฮาตัดไปน่ะก็คือได้ประมาณตันหนึ่งซึ่ง อ่าบางคนก็อาจจะมองว่ามันมันน้อยเกินไปเพราะว่า ปาล์มของเฮานี่คือหกไร่นะคะ กะจังที่เว้าให้ฟังก็คือช่วงแรกๆสามปีแรกนี่คือเฮาบ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นนะคะกะ ฮกว่ามัน ดงเสือล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็เริ่มมาฟื้นฟูช่วงช่วงที่ปาล์มอายุห้าปีห้าปีหกปีนะคะเฮาจังได้มาฟื้นฟูเพิ่นนี่ก็ถือว่าดีขึ้นหลายเติมนะคะจากปาล์มหกหกนี่พาพี่น้องมาเบิ่ง นะคะ นี่ล่ะพี่น้องเขาจังเอิ้นว่านี่คือประสบการณ์ของเฮาเลยเปรียบเทียบกับการเฮ็ดเฮ็ดนาเฮ็ดนาสิบปีกับเฮ็ดสวนปาล์มที่ได้ผลผลิตแล้วนี่ปีเดียวนี่คือ อ่ะคุ้มค่าเลยนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งเนาะการที่ อ่าเฮาเปลี่ยนแปลง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะพี่น้อง นี่ก็เฮาสามารถที่จะสวนปาล์มเฮาก็ยังสามารถที่จะเลี้ยงงัวได้นำนะคะเกื้อกูลกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่คะเบิ่งปาล์มต้นนี่ก็อาจจะย้อนแสงแน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง อ่าปาล์มนี่ถ้าแม่นว่าอายุเพิ่นหลายขึ้นถ้ามีการดูแลดีๆนี่คือทลายเพิ่นก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ บางบางทลายนี่คือเป็น สิบยี่สิบกิโลก็ยังมีนะคะพี่น้องก็ลองคูณเบิ่งทลายหนึ่งนี่กิโลกรัมละเอาให้กิโลกรัมละสามบาทมันตกไป ยี่สิบคูณกับ หก เนาะ หกร้อยแล้วเด้พี่น้องยี่สิบคูณ สามแม่นบ่คะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะพี่น้องที่เฮา พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละค่ะ บรรยากาศสวนปาล์มที่ที่เฮาเปลี่ยนจากทงนามาเป็นสวนปาล์มนี่ก็ถือ ถือว่าน่าจะเปลี่ยนไป อ่าเร็วกว่านี้นะคะ นะคะ